ลาลา
น่าเจือเลยอี
นายนี่มันน่ารังเกียจจริงๆเลยฉันเกลียดนายจำเอาไว้
บอกแล้วว่าไม่เกินไปหน่อยหรอวะ
เพื่อน
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
วันนี้จะดูหนังเรื่องอะไรดี
ใช่ไหมดูอะไรเนี่ย
ของขวัญสวยๆสำหรับคนสวยๆครับ
ให้เราเหรอ
ครับมีคนฝากมาให้
เฮ้ยได้ของขวัญแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเปิดดู
เปิดเลยเหรอ
เปิดเลยจะได้ดูมันคืออะไร ใครมาเล่นพิเรนอะไรแบบนี้เนี่ย
เข้าไปดิเข้าดิช่วยหน่อยดิ
เดียว
ไปดิ
ตรงนี้
ไม่มีใครไปเติมร่างวะ
ไป โอ้ไม่ได้เลย
ตี
เฮ้ยดิบดิดิ
เอ้า ทำไมถึงรีบมาหาเราอ่ะ คิดถึงเราใช่ไหม
เนี่ยของนายใช่ป่ะ เอาคืนไปเลย
ไม่ชอบหรอ น่ารักออก นี่
ไม่เป็นไรนะเว้ยเขาโยนของให้ไปแล้วเขาชอบแหละ
นี่เธอไม่ติวหรอกินถึงนั่นแหละ
ไม่แบบนะ
เออจะว่าไปเมื่อกี้ มันไม่แรงไปหน่อยหรอ
เฮ้ยไม่หรอกฉันก็โดนแกล้งอย่างนี้มาตลอดอะสมควรโดนแล้ว
โอเค คนเอาของมาให้อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมานะ
นี่ครับ ดอกไม้สวยๆอุ้ยเฮ้ยนี่นายอะไรของนายวะทางมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปเดินมาเดินทำไมทางนี้คนเขาจะจีบกันเนอะ ไม่หรอ
เออ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูคุยเอง
อ๋อโอเคครับก็ได้ครับ โอ้ขอบคุณครับ นี่ครับดอกไม้สวยๆสำหรับคนสวย
ขอบคุณค่ะ
ๆงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ลาลา
นี่แกฉันว่ากินอันนี้เนี่ยฉันสั่งมาอร่อยมากรับรอง
มาแล้วครับสาวๆ นี่น้ำวาวานะครับ นี่น้ำผม ไม่มีของเธอนะ
เออ อันนี้ให้เราเหรอ
ใช่ครับ นี่
เฮ้ยหลบดิหลบดิหลบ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 
อะไรมีอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงดูนะมึงดูนะ
อะไรอะไปทำอะไรมาวะ
กูอะไปสับน้ำส้มสายชูเว้ย
มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอวะ
โอ้เอาหน่าดูดูจะยกแล้วจะยกแล้ว
ดื่มได้เลยดื่มได้เลย
ขอบคุณนะ
เสน่ห์แรงจริงๆเพื่อนเรา
ไม่ต้องหยิบหรอก
เฮ้ยเป็นไรวะ
เป็นไรไหมครับเนี่ย
น้ำอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ผมเพิ่งไปซื้อมานะครับ ทำไมไม่กลืนวะ
โคตรฮา
นี่ถ้าคืนเข้าไปนะโอ้โหสุดยอด
น่าเจือเลยอีก
นายนี่มันน่ารังเกียจจริงๆเลยฉันเกลียดนายจำเอาไว้
บอกแล้วว่าไม่เกินไปหน่อยเหรอวะ
เพื่อน
มา
เฮ้ยดอกไม้ผมเฮ้ย โอ้เอา
กินอะไรกันดีอะหิวแล้วอะ
อยากกินสเต็กไหม
เออใช่ป่ะวิกินอะไรเอ้ยอิงกินอะไร วิ วีว่าพี่วาวอยากดูอนิเมะมากเลยดิ
แต่ว่าแนะนำเรื่องนั้นอะไรนะ
เรื่องไหน เอองั้นเขาขออยู่ว่าขอตัวกลับก่อนนะพอดีว่ามีธุระเออใช่ไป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 
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เฮ้ย
นี่ นายทำอะไรน่ารักน่ารักเหมือนคนอื่นเขาเป็นด้วยเหรอ
เราชอบปะล่ะ
อืม ชอบ ไปแล้วนะ
แหม อะไรเนี่ยได้ดอกไม้มาด้วยเหรอ ไหนไหนไหนสวยนะเนี่ย
อะไรก็ดอกธรรมดาไหมเล่า
โอ้
สวยอะไรล่ะ
นี่ก็ดอกไม้ธรรมดาแต่คนให้อะไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะ
ว่า
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์ รักกันนานๆนะเธอ